เที่ยวหลีเป๊ะ3วัน2คืน2คน งบเท่าไหร่ สรุปให้แล้วไปดูกันเลย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าทริปนี้เราตัดสินใจไปเที่ยวแบบด่วนๆ ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับดอนเมืองหาดใหญ่ 2 คน 7,040 บาท ค่าที่พักสิตาบีชรีสอร์ท2คืน รวมอาหารเช้า ค่าดำน้ำ ค่าเรือไปกลับเกาะหลีเป๊ะ ค่ารถตู้รับส่งสนามบินหาดใหญ่ เราซื้อแบบแพ็กเกจจอยทัวร์ทุกอย่างรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว 11,907 บาท ค่าอาหารคืนแรกกินที่ร้าน 1,300 บาท ซื้อของกินในเซเว่น 450 บาท ซื้อปลาหมึกย่างร้านนี้อร่อยมาก 350 บาท รวมเป็น 2,100 บาท คืนที่ 2 กินข้าวเย็นที่โรงแรม 900 บาท ปลาหมึกย่างร้านเดิม 550 บาท ของกินในเซเว่น 200 บาท รวมเป็น 1,650 บาท
Wow.
ให้ทิปกัปตันเรือพาเราดำน้ำ 300 บาท ให้เจ้าหน้าที่ช่วยยกกระเป๋าที่โรงแรมอีก 200 บาท รวมเป็น 500 บาท อันนี้เขาไม่ได้บังคับนะคะทุกคน แล้วแต่น้ำใจที่เราจะให้ สรุปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะ3วัน2คืน2คน ใช้งบโดยประมาณ รวม 23,197 บาท ค่าใช้จ่ายโดยสรุปตรงนี้จะไม่รวมค่าซื้อของฝาก แล้วก็ค่าของกินที่ลูกชายเขาซื้อส่วนตัวค่ะ ร้านอาหารบนเกาะหลีเป๊ะแทบจะทุกเมนูเลยค่ะ ราคาค่อนข้างสูงมาก แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องกิน ก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นที่ถนนคนเดินค่ะ ก็ไปหาของกินในเซเว่นได้ ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายลงอีกเยอะเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้าง ไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะมาหรือยังคะ มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ